สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับต๊อบรถมือสองอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถดีๆมานำเสนออีกหนึ่งรุ่นเลยนะสำหรับใครกำลังมองหารถเก๋งแฮชแบ็กห้าประตูนะสำหรับคันนี้เลยนะครับ Honda Jazz นะครับ หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบเก้า เลยคันนี้กับเลขไมล์วิ่งไปเพียง เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะตัว V คันนี้นะครับจะเป็นตัวไม่ใช่ตัวท็อปแล้วก็ไม่ใช่ตัวเริ่มต้นนะเป็นตัวรองรองจากตัวเริ่มต้นมานะแต่บอกได้เลยว่าออปชันก็มามีครบเหมือนกันนะออปชันก็มีมาให้นะอยากชมรายละเอียดตัวรถคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นผ่อนได้สูงสุดถึงเจ็ดปีเลยนะครับรายได้คันนี้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับออกคนเดียวจบเลยนะครับไม่ต้องมีคนค้ำนะไม่ต้องมีคนกู้ร่วมนะบอกเลยว่าคุ้มมากๆได้ออปชั่นอะไรไปบ้างฟรีดาวน์จะได้เต็มเหมือนกันสำหรับคันนี้ตอนนี้สำหรับ Honda Jazz เราจะมีสามคันนะมีสีดำสองคันแล้วก็มีคันสีบรอนซ์คันหนึ่งคันสีบรอนซ์ราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าเองนะครับแล้วก็ได้ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ คันนี้ปี สิบเก้านะครับคันนู้นไมล์ เก้าหมื่น เหมือนกันนะตัว V เหมือนกันด้วยแล้วก็มีตัว S ตัวเริ่มต้นนะครับใครสนใจ Honda Jazz นะ inbox ผมเข้ามาสอบถามได้หรืออยากชมรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมเดี๋ยวผมพาชมในคลิปนี้กันนะครับ มาด้านหน้ากันก่อนนะครับตัวรถนะครับเขาจะได้เป็นแบบสีดำนะครับตัวรถเขาเป็นสีดำไฟด้านหน้าตัวนี้จะได้เป็นแบบ multi-reflector นะครับแล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะตัวนี้มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วนะสำหรับตัว S ตัวเริ่มต้นจะไม่มีไฟตัดหมอกคู่หน้าคันนี้ตัว V มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะป้ายทะเบียนนี้เลยนะครับเจ็ดสองหกศูนย์นะครับแล้วก็ด้านล้อแม็กนะครับคันนี้เขาจะได้เป็นแม็กสเปคเดิมสีบรอนซ์เดิมๆจากโรงงานนะครับเป็นแม็กขอบสิบห้ายางดันลอปปียี่สิบเอ็ดนะครับยางก็ยังเหลือๆนะครับแน่นๆเอาไปใช้งานยาวๆนะครับเหลี่ยมคมตัวรถนะสภาพสวยรับประกันโครงสร้างให้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือกรอไม้แน่นอนนะครับคันนี้นะครับใครอยากติดฟิล์ม ผมจัดให้ได้นะหรือใครอยากได้ฟิล์มประมาณเท่าไหร่นะแจ้งผมเข้ามา inbox เข้ามาใครสนใจคันนี้ผมแถมฟิล์มให้เลยนะแล้วก็กระจกมองข้างนะครับเขาได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าแล้วมีไฟเลี้ยวขออภัยคันนี้ไม่ตัวนี้ไม่มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะแต่ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าแล้วนะมือเปิดเขาได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมปุ่ม Smart Entry ด้วยนะครับกระจกเขาแท้เดิมทุกบานนะครับยังไม่เปลี่ยนไม่มีแกะนะครับนะนี่กระจกแท้เดิมทุกบานเลยนะครับเดี๋ยวพาดูภายในกันดีกว่านะครับภายในนะครับด้านภายในโอ้โหบอกเลยตัวนี้นะปกติภายในเขาจะได้เป็นเบาะผ้านะแต่สำหรับคันนี้เจ้าของเก่านะครับเขาเปลี่ยนเบาะเป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยนะครับเบาะหนังสภาพดีเลยตึงๆแบบนี้นะครับไม่มีเหี่ยวย่นแน่นอนเป็นรถเจ้าของมือเดียวด้วยนะสำหรับตัวนี้วิ่งไปเพียง เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับเดี๋ยวพาดูด้านภายในนี่ เก้าหมื่นเจ็ดพันสิบสอง กิโลเมตรนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสามก้านมี multifunction แล้วสำหรับตัวนี้วิทยุนะครับหน้าจอจะเป็นวิทยุเดิมจากโรงงานเลยแอร์เป็น manual แบบนี้นะครับก็ยังสภาพสวยคือรถยังไม่มีช้ำเลยนะเป็นรถเจ้าของมือเดียวด้วยนะครับนี่รถเจ้าของมือเดียวด้วยรถปี สอ องพันสิบเก้า นะครับคันนี้กุญแจเป็น keyless แบบนี้แล้วนะครับนี่กุญแจเป็น keyless แล้วนะครับสภาพสวยรถเจ้าของมือเดียว สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ power outlet มีมาตรงนี้นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับนี่บอกเลยไอเบรกมือเขาได้เป็นแบบ manual ที่วางแก้วน้ำถึงสองใบแล้วก็มีที่เก็บของด้านตรงนี้นะครับหล่อๆเลยนะครับด้านตรงนี้นะครับเดี๋ยวพาดูจะมี book service ให้ครบนะสำเนาเล่มมีให้พร้อม นะครับเหมือนออกป้ายแดงเลยนะสำหรับคันนี้สภาพบอกเลยว่าสวยจริงนะครับ ภายในนะครับเขาได้เป็นหลังคาด้านด้านหลังคาเขาจะได้เป็นสี ไข่ไก่แบบนี้นะครับสีขาวๆออกไข่ไก่นะครับสภาพสวยเลยหลังคายังไม่มีช้ำเลยนะครับสวยจริงๆนะครับรับประกันโครงสร้างให้แล้วตัว V คันนี้นะครับเขาจะได้เป็นแบบปุ่ม push start แล้วด้วยนะ มีแบบปุ่ม push start ที่วางแก้วน้ำตรงนี้มีมาให้นะแล้วก็มีโหมด econ โหมดการล้อลื่นไถลนะครับตรงนี้ก็จะมีที่เปิดฝากระโปรงได้นะครับมาดูโครงสร้าง body ตัวรถกันนะครับ ด้านโครงสร้าง body ตัวรถนะครับก็คือเดิมๆเลยนะครับรอยแต้ม mark เดิมๆจากโรงงานไม่มีแกะนะครับนี่แผงประตูคือเดิมหมดนะครับแล้วก็แผงประตูตรงนี้นะครับนะได้เป็นพลาสติกนะตรงนี้แล้วก็มีกระจกมี central lock มีออโต้บานคนขับนะถ้าตัว S ตัวเริ่มต้นเขาจะได้กระจกแบบไม่ปรับพับไฟฟ้าแล้วเป็นกุญแจขันนะไม่ใช่ push start แบบนี้นะถือว่าครบเลยคันนี้ผ่อนเพียงประมาณเดือนละประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย เท่านั้นฟรีดาวน์นะครับผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย เท่านั้นแล้วก็มาดูที่หัวน็อตโครงสร้างการประตูนะครับ ไม่มีแกะไม่มีบิดเบี้ยวแน่นอนนะครับประตูแผงยังเดิมนะครับคือภายนอกนี่บอกเลยว่าสวยจริงภายในก็ถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับใครกำลังมองหา Honda Jazz ห้า ประตูนะครับนี่กระจกเขาเดิมทุกบานนะครับเดี๋ยวดูภายในด้านหลังกันนะครับภายในนะครับด้านหลังก็กว้างนะครับนั่งสบายแน่นอนนะครับด้านหลังได้เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับนี่ภายในสวยสะอาดสะอ้านแน่นอนแผงประตูคือเดิมหมดนะครับเดิมยันประตูนะครับสำหรับประตูนี่ซีลเดิมๆนะครับซีลตรงนี้แผงประตูตรงนี้คือเดิมๆนะครับนี่สามารถมาทดลองขับได้นะครับมาดูรถจริงได้ล้อแม็กด้านหลังยังสภาพสวยนะครับนี่สภาพสวยเลยนะครับเดิมๆน้องๆป้ายแดงนะครับแล้วก็มาดูด้านท้ายกันนะด้านท้ายนะครับไฟด้านท้ายเขาจะได้เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วด้วยนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับด้านบนตรงนี้นะครับนี่ไฟเบรกดวงที่สามแล้วก็มีกระจกไล่ฝ้านะครับกระจกเขาก็เดิมๆทุกบานนะครับหน้าหลังซ้ายขวาคือเดิมหมดนะครับสวยจริงนะสำหรับตัวนี้นะครับสีดำด้วยนะเดี๋ยวพาเปิดด้านท้ายให้ดู เปิดด้านท้ายมานะครับด้านท้ายตรงนี้นะครับก็จะมีที่เก็บสัมภาระเยอะเลยนะสามารถปรับพับเบาะแนวราบไปได้เลยนะสามารถปรับพับตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับเบาะพับไปแนวราบแบบนี้นะครับนี่ บอกเลยว่าจุของได้เยอะจริงนะสำหรับ Honda Jazz ภายในด้านหลังตรงนี้นะครับถ้าปรับ ถ้าพับแบบแนวราบทั้งสองอันนะบอกเลยว่า คือพับใส่มอไซค์ได้นะครับเอาจริงๆใส่มอไซค์คันเล็กๆเข้าไปได้เลยนะภายในด้านหลังกว้างมากนะครับแล้วโครงสร้าง body ตัวรถนะครับก็คือเดิมหมดนะครับ นี่ซีลตะคงตะเข็บคือเดิมหมดนะครับตอนนี้สีดำเราจะมีสองคันแล้วก็มีสีบรอนซ์คันหนึ่งนะครับ นะอยากได้รถคุณภาพที่ดีนะบอกเลยว่าอย่าอย่าลืม Honda Jazz นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนได้ไปนะและได้เป็นเครื่อง พันห้าร้อย ด้วยนะครับคุ้มมากๆเดี๋ยวพาดูด้านฝั่งนี้กันนะครับฝั่งนี้ก็โครงสร้าง body ตัวรถคือเดิมหมดรอยลักยิ้มไม่มีแน่นอนนะแล้วเก็บงานให้อีกทีนึงนะครับเป็นรถเข้าใหม่นะครับมาพร้อมปุ่ม Smart Entry ด้วยคันนี้ก็จะเป็นรอยขี้นกนะครับตรงนี้นะไม่ใช่รอยอะไรนะรอยเป็นขี้นกนะครับพาดูด้านภายในฝั่งนี้เหมือนกันนะครับนี่สภาพสวยเลยภายในใหม่กริปแน่นอนนะครับแล้วก็หัวน็อตนะครับโครงสร้าง body ตัวรถด้านในตรงนี้ ก็ยังเดิมนะครับคือเดิมๆหมดเลยนะครับแล้วก็มาดูที่แผ่นเพจนะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะครับเดิมๆน้องๆป้ายแดงแน่นอนหัวน็อตนะครับไม่มีแกะนะครับไม่มีขยับเลยนะครับนี่สวยจริงนะครับแล้วก็รอยกระดูกงูด้านบนตรงนี้นะครับนะรถไม่มีชนมาแน่นอนนะครับผมรับประกันไม่มีน้ำท่วมนะครับกอมงกอไม้เราไม่มีแน่นอนนะสามารถตรวจสอบเข้าศูนย์ซ่อมได้นะครับนะใครไม่มั่นใจนะครับมาดูรถจริงนะครับหรือพาทีมช่างมาดูรถได้นะครับนี่นะเม็ดอาร์คครบนะครับ แต่ปกติเราจะมีทีมช่างตรวจสอบให้อยู่แล้วนะครับก่อนรับเข้ามาสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการนะครับทุกจุดเลยแล้วก็จะมี ของธนาคาร ที ที บี นะรถโดนใจแล้วก็มีของชิคด้วยจากเยอรมันเลยสามารถให้ตรวจสอบได้นะครับบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับมาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะสำหรับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงม้าเลยนะครับใครกำลังมองหาบอกเลยว่าเครื่อง iVTEC นี้แรงดังใจแน่นอนนะครับวัยรุ่นสายซิ่งห้ามพลาดนะไป remap หรือว่าไปทำเพิ่มเติมบอกเลยว่าแรงมากๆนะครับเครื่องยนต์คือเดิมเดิมๆหมดเลยนะครับเราไม่มีการตัดแต่งหรือว่า modify เครื่องยนต์ใดๆนะครับเป็นเครื่องยนต์เดิมหมดนะครับน้ำมันเครื่องนะครับไม่มีไหลเยิ้มแน่นอนนะครับสามารถดูได้นะสวยจริงนะระบบเบรก เอ บี เอส ครบนะครับหัวน็อตนะครับสวยทุกจุดนะครับเนียนๆแบบนี้นะครับใครกำลังมองหารถมือสองที่คุณภาพนะครับบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคือเดิมนะครับเดิมๆหมดนะครับนี่แล้วก็ด้านบนฝากระโปรงโลโก้มอกชัดเจนแบบนี้นะครับนี่สีด้านบนเดิมๆนะครับตัวรถคันนี้นะครับอาจจะมีแค่ทำสีด้านหน้าตรงนี้มาต้องบอกตามจริงนะรถมือสองอาจจะมีทำสีมาบ้างแล้วนะแต่รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือกอไม้แน่นอนนะครับนะสีด้านหน้าตรงนี้ก็อาจจะมีทำมาบ้างนะสำหรับอาจจะมีรอย หินรอยขีดข่วนหรือว่ารอยแบบว่าสะเก็ดหินอะไรมาโดนนะถ้าเราขายสภาพนั้นก็จะดูไม่ดีนะครับแต่รับประกันให้ไม่ถึงโครงสร้างหรือว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำขี่ดีขี่ปกติแน่นอนนะครับมาทดลองขับได้นะครับใครอยากมาทดลองขับหรือมาดูรถจริงก่อนได้สวยกว่าในคลิปแน่นอนนะครับอยู่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกที่หนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับอยากเข้ามาเลือกชมนะครับติดต่อผมมาได้ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์นะครับเดี๋ยวผมรอต้อนรับเลยนะ inbox โทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะใครอยู่ในละแวกใกล้เคียงนะครับหรืออยู่ต่างจังหวัดนะผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับวิ่งไปเซ็นให้ถึงที่บ้านเลยนะครับฟรีด้วยนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะหรือพี่ๆท่านไหนอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกรับรถนะผมมีบริการรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านพี่ๆเลยนะครบจบในที่เดียวแน่นอนฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย เท่านั้นนะใครสนใจรีบจัดรีบจองกันได้นะครับดอกเบี้ยถูกด้วยเริ่มต้น สอง จุดสามเก้า นะได้รถปี สองพันสิบเก้า เลยคันนี้กับเลขไมล์วิ่งไปเพียง เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลถือว่าน้อยมากๆนะครับตัวรถได้เป็นสีดำด้วยหรือใครอยากได้สีบรอนซ์หรือว่าตัวไหนนะครับ inbox เข้ามาสอบถามก่อนได้ลองมาเลือกชมนะครับรีบจับรีบจองก่อนจะติดจองนะครับคันนี้สามารถจองผ่านออนไลน์ได้เลยนะครับเป็นบัญชีของบริษัทเลยนะครับสามารถจองผ่านออนไลน์ได้ติดต่อผมเข้ามาได้นะจับจองออนไลน์แล้วก็มาดูรถจริงนะครับไม่ถูกใจเรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับบอกเลยว่าที่เราคุณภาพแน่นอนนะรับประกันสำหรับคลิปนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าเป็นรถรุ่นอะไรผมมาอัปเดตให้พี่ๆดูสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆนะครับฝากกดกระดิ่งกด subscribe กดแจ้งเตือนมาให้ผมหน่อยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ